ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็ได้มาอยู่ที่วัดอาจารย์สายเขมรเนาะค่ะพี่น้องมาตามแนวทางที่ทุกคนรอคอยอยู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะว่าอาจารย์สายเขมรจะปล่อยตัวใดเนาะค่ะพี่น้องก่อนจะเข้าไป รับชมรับฟังหรือกราบนมัสการปู่เนาะค่ะพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เข้าไปกราบนมัสการอาจารย์พร้อมๆกันเลยค่ะ
นมัสการครับพระอาจารย์
นมัสการค่ะอาจารย์ค่ะ
อาสาธุเป็นจังได
บุญนำโชคข้องพารวย
โอ้บุญนำโชค บุญพาโชคคว้างพารวย ได้เห็นแต่ในคลิป
ก็ได้ยินชื่อเสียงอะไรครับพระอาจารย์
อืม
มาอยู่ไกลก็ตามมาที่เดี๋ยวนี้ได้ยินชื่อเสียงนะ
อืม
ถึงพา เอฟ ซี มาเฮ็ดบุญนำ เอฟ ซี มาจากกรุงเทพ
เออสาธุนี่แหละนี่แหละเพิ่นมาเห็นบ่
ครับ
ก็มาก็ดีนำ สาธุนำนางนำเดท่านน้ำท่านหนังท่านผ่าตรงผ่าไต
ครับ
ไก่เพิ่นถือรางวัลไงฮะ อันนี้ก็เฮาก็มาให้เป็นเป็นแค่แนวทาง
ครับ
อ่าผู้ใดก็โทรมาปู หวยตารางมาหรือยัง
ครับ
ปูเลขเงินหางมาหรือยังปูเลขดับมาหรือยังว่าซั่นจักสิดับอยู่บ่อยู่เด้องวดนี่
ครับ ครับ
อ่าเพราะมันไปชนกับเลขดังเพิ่นโพดตัวดับน่ะ
ครับ
อ่าสองเจ็ดวันนี้แหมเพิ่นดังแฮงอย่างของปูเขมรดับทันทีเลย
อืมดังแล้วเนาะ
อ่า นี่คืองวดแปดศูนย์ปูนตัวเนาะ ครับ ดังครับวันนี้ก็ไปเป็นแนวทางเบิ่งเด้อ
ครับ
อ่าเลขซ่องเฮา
อันนี้คือที่เด็ดเล่นบ่พระอาจารย์
เออ นี่แหละผู้ใดก็จับตามองอยู่ได้นี่แหละ
ผู้ใดก็เฝ้าแต่เลขตัวนี้แม่นบ่
อ่า อ่าอ่าเอานี่เบิ่งก่อนนี่
อ่าครับผมครับ
นี่เด้อ คือเลขดับ ปู่สายเขมรอาจารย์สายเขมรเลขดับ ดับ ภายในเส้นสีส้มนี่ไม่มาด้วยกัน
ครับ
สี่ห้าแปดเก้าไม่มาด้วยกันไม่มาคู่กัน หนึ่งสองหกเจ็ดไม่มาคู่กัน
ครับ
หนึ่งสองสามไม่มาคู่กันหนึ่งไอ้สองสามสี่ไม่มาคู่กัน
ครับ
แปดเก้าศูนย์น่าจะไม่มาด้วยกัน
ครับ
เก้าสองห้า ไม่มา แปดหนึ่งสี่ หนึ่งศูนย์หนึ่งสองห้าหก หนึ่งไอ้สองสามเจ็ดแปด เก้า ศูนย์หนึ่ง
ครับ
น่าสิบ่มาน้ำกัน
อืม
แต่ว่าคันบ่มาน้ำกันก็จับไปอยู่ให้ในชุดเต็มอยู่
ครับ
อ่าจับไปในชุดเต็มให้ตัวนี้อยู่มันมีชุดเต็มอยู่ตัวหนึ่ง สองเจ็ดดับ อันนี้ส่วนตัว
ครับครับ
ฟังว่าส่วนตัวอ่าผู้ที่ซื้อก็ซื้อ สองเจ็ด แปดสามเก้าสี่ศูนย์ห้าหนึ่งหกสองหนึ่งสามแปด สี่เก้าห้าศูนย์หกหนึ่งเจ็ดสองสองเจ็ดมันก็ลงท้ายตัวเดียวกัน
อื ม
คือบ่มา
ดับนี่คือดับบนล่างเล่นบ่ครับอาจารย์
เบิดเบิดบ่มาทั้งบนทั้งล่างได้เลขซุมื้อนี่คือกลายว่ามันสิพาล็อกงวดนี้กะบ่สร้าง
อืม ครับ
อ่าเพราะว่ามันซุงวดก็อยู่แต่ว่างวดนี้ก็จักสิเป็นจังได
ครับผม
คันอยู่ก็ดีคันบ่อยู่ก็สิออกเจ็ดสองเลขดังเบิ่นหั่นนะ
ครับอืมโอ้ยก็ดังแห้งโพดเจ็ดสองก็ได้
<laughs> อ่าแต่ของแต่เฮาเลขตารางก็มีอยู่เจ็ดสองในตาราง
อืม
เจ็ดสองในตารางก็มีแต่ว่าสองหกเจ็ดไม่มาคู่กัน
ครับ
แถวบนแถวบนบ่มาคู่กันคือเขามีสาความสามารถว่าวิ่นลงไปเลยวิ่นได้
อืม
วงกลมตัวไหนออกตัวนั้นแต่งวดนี้สิวงกลมตัวออกกันได้บ่อืมในช่องตารางสี่เหลี่ยมวงกลมให้หกกับแปดอันนี้ก็หกกับแปด
ครับ
อันนี้ก็หกกับแปดอันนี้ก็วงกลมให้เก้าไอ้เจ็ดกับเก้า
ครับ
อ่าอันนี้ก็เก้ากับเจ็ดอ่าอันนี้ก็เจ็ดกับแปดแต่ก็เป็นตัวกันให้ไว้
ครับ
นะคือประกบคู่ให้แล้วนี่มีศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หกสาม ห้าเจ็ด สี่หก สี่เจ็ด เก้าหก เก้าเจ็ด แปดเจ็ด หกแปด ศูนย์แปด
ครับ
แต่ชอบส่วนตัวคือ ศูนย์สอง
กับศูนย์หก
ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด สี่หก สี่เจ็ด หกแปด เก้าเจ็ด เก้าหก ภายในแปดชุด
อื
สรุปอยู่ในหันสิบสามชุด
ม ครับ
มักอยู่ในสี่ชุดมักอยู่ในแปดชุดนั่นแหละเลขวิ่งกับบ่ได้กำหนดให้ว่าสิบนหรือล่างแต่ว่าขั้นใกล้มืออีหลีค่อยสิว่าวันที่สิบห้าหรือวันที่สิบหกหวยออกที่กำหนดให้ว่าเลขวิ่งมันมีศูนย์มีหกมีศูนย์มีหก
ครับ ครับ
มีเจ็ดมีแปดแม่นบ่
ครับ
ศูนย์เจ็ดก็ตรงกันแล้วเห็นบ่ศูนย์เจ็ดก็ตรงกันแล้วหกแปดก็ตรงกันแล้วเห็นบ่
ครับ
หกแปดก็ตรงกันแล้วแม่นบ่น่ะมันเป็นจังซั่นเด้บัดเจ็ดกับศูนย์งวดก่อนหันวงกลมไปนี่ศูนย์กับแปดแม่นบ่
ครับ
อ่าเจ็ดอยู่นี่แม่นบ่บาดนี้ศูนย์แปดมันดังแห้งแม่นบ่
ครับ
คันศูนย์แปดมันดังแห้งเฮาซื้อเอาศูนย์เจ็ดถ้าศูนย์เจ็ดซื้อบ่ได้ศูนย์หนีไปติดหนึ่งเจ็ดทันทีที่ปูฟันธงไว้ว่าหนึ่งเจ็ดเม็ดเดียวบนไม่ต้องกลับแตกอีหลีต่ำเลย
อืม ครับอืม
<laughs> อ่าจังได๋มันก็ชื่อว่าอยู่ในช่องตารางสี่เหลี่ยมเฮา
ค่ะ
อืม
เพราะว่าเลขร้อยตัวคัดออกมาเหลือได้หกตัวคือเฮามีความสามารถวิ่นเอาได้คือทุกคนบ่มักที่ปูจับให้อาจารย์จับให้ก็พากันเอาตัวนี้ไปวิ่นเอา
ครับ
อ่าแต่ว่าคันชุดเต็มบ่ได้มีเปอร์เซ็นต์ถือหลายกว่าแม่นบ่
เอาข้างล่างนี่แม่นบ่ครับ
แม่นชุดเต็มน่ะภายในสิบสามคู่
อืม
ค่ะ
รวมหมดแล้วมันสิมียี่สิบสี่ ยี่สิบสี่คัดออกเหลือสิบหกคัดออกเหลือสิบหกเหลือสิบสามคู่คัดออกสิบสามคู่เหลือแปดคู่
อืม
เหลือแปดคู่ฮอดมื้อสุดท้ายวันที่สิบห้าหรือสิบหก บนหนึ่งคู่หรือสองคู่ล่างหนึ่งคู่หรือสองคู่แบบว่าบ่ต้องกลับ
ครับ
จีฟันไปให้ตรงๆมีอยู่ตัวที่ฟันให้ตรงๆอยู่นั่นก็มีคือกัน
แต่หมายถึงว่าคัดออกแล้วก็คือสิอยู่ในชุดนี้
นะ แมนอยู่ในชุดนั้นหมดแล้วก็อยู่ในช่องตารางสี่เหลี่ยมทุกตัว
อืม ครับผม
ที่คัดออกไปให้ตอนนี้หลักๆเข้าก็คือเอาไปเล่นไว้ก่อนที่วงกลมไว้ก่อน
ครับ ครับ
เฮ้อขั้นผู้มักก็จัดไปผู้มักก็บ่ต้องซื้อ
ครับ
เออคือง่ายๆแม่นว่า
ค่ะ
อ่าคือว่าไปมีเลขโดนใจเฮาก็ซื้อไปคันบ่แม่นโดนใจเฮาอยู่ในนี่ก็บ่ต้องซื้อ
ครับ
อ่าแต่คันตามสถิติมันมากอะคือเคยเห็นเห็นกันอยู่แม่นบ่
ค่ะ
อ่าทุกคนที่มาตามในคลิปก็เห็นอยู่ สามสิบสี่สิบงวดนี่ช่องตารางสี่เหลี่ยมบ่เคยหลุด
อื
อ่า
ม
อันปล่อยเลขขึ้นฮอดสามสิบสี่สิบงวดเนี่ยแต่ปัจจัยที่สร้างวัดบ่มี
อืมนั่นนั่นนั่นฟังเอาเด้อ เอฟ ซีเอ้ย
อ่ะ คือมีแนวมีความมั่นใจ
ครับ
เลขอ่ะที่ปล่อยไปหั่นน่ะเอาบ่ให้ไปเล่นการพนัน
ครับครับ
เอาไปสนุสนับสนุนรัฐบาล
ครับ
อ่ารัฐบาลเฮาเอาไปสนับสนุนจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ได้
ค่ะ
ครับ
เด้
ค่ะ
นั่นน่ะเอาไปใส่ดุลพินิจ
ครับ
พิจารณญาณเบิ่ง เอฟ ซี แอดมินพ่อออกเฮาผู้ที่มาตามในช่องอ่าบุญนำโชค
ครับ
กับ
คล้องพารวย
คว้างพารวย
ครับ
นั่นน่ะ
ค่ะ
เอาไปใส่ดุลพินิจเบิ่งคือสติว่าหวยซองห้าหมื่นผู้ใดก็จับตาจ้องหวยซองห้าหมื่นมันเลขเลียดง่าย
อืม ครับ
ขั้นเที่ยวข้างบนกับบ่มาน้ำกันสองหกเจ็ดกับบ่มาน้ำกันก็คือเฮามีแค่วิ่นลงเจ็ดเก้าหก
ครับ อืม
วิ่นลงไปนี่ตรงตรงมันเลยล่ะนี่
ครับ
เจ็ดเก้าหรือเก้าเจ็ดหกแปดหรือศูนย์สองมีแค่นี้
แล้ว
เลขสามคู่
พระอาจารย์ขั้นสมมติว่า เอฟ ซี เพิ่นมักจังสี่ได้บ่
ได้ศูนย์หก
วินทะแยงจังสี่
ได้คือกัน
อืม
คือเฮาวิ่นวิ่นอยู่ในนี่สิได้อยู่เก้าคู่
ค่ะ
อืม
ถ้าชุดเต็มมันได้นี่วินได้เก้าคู่
ครับ
นะคือสองหกเจ็ดเป็นเลขหลักเขาแล้วเนี่ยเป็นเลขยืนเลขยืนเนี่ย
อืม ครับผม
สิบหน่วยก็อยู่ในนี้แหละอ่าอยู่ในนั้นที่เป็นหลักร้อยไปบ่ได้เพราะมันต้องเป็นได้แค่หลักสิบกับหลักหน่วย
ครับ ครับผม
คือเฮาวิ่นเอา
ค่ะ
แต่ว่าจับชุดไปให้นี่ก็จักสิแม่นตัวตรงหรือตัวกลับแต่ว่ากันโค้งสุดท้ายนี่ฮู้จักโลดตรงหรือกลับมือมันออกบ่ายสาม
ครับ แมน <laughs> แมนครับพระอาจารย์
เอ๊ะมือสุดท้ายก็สิได้ฮู้กัน
แต่พระอาจารย์ก็คิดว่าสิออกอยู่ในชุดนี่ละชุดเต็มนี่ละแม่นบ่
สิบสามคู่ถูกทั้งบนทั้งล่างภายในที่สามชุดนี้ผู้ทุนหลายหลุดไปเลยบนล่าง
นั่น
ค่ะ
อืม
สิบสามคู่ซื้อสิบสามคู่อ่าข้างบนลงทุนไปพันสามข้างล่างลงทุนไปพันสามสองพันหก
อืม
กำไรเนาะเนาะ
นั่น
อ่ะจัดไป
ครับ
ใส่ดุลพินิจเบิ่งเอาเด้อ
คันพระอาจารย์มั่นใจขนาดนี้ก็
อ่า
สิได้ไปอุดหนุนรัฐบาลไทยคือกันล่ะนี่นะ
อ่านั่นละจับไว้
อืม
มีตัวใดจับเอาตัวนั้น
ครับ
อ่าดีบ่ดีเป็นไทยรางวัลที่หนึ่งอีก
ครับ
ค่ะ
อ่าคือบางหนึ่งก็เป็นไทยรางวัลที่หนึ่งได้มาเนาะ
ครับ
อ่า ตามที่เบิ่งมากอะก็บ่ทันได้หลุดดอก
ครับผม
แต่ว่ากายว่ามันสิหลุดงวดนี้หรือสิเข้างวดนี้ก็บ่รู้จัก
ครับ
ค่ะ
อ่าก็เบิ่งงวดนี้ก่อนเอาไปเป็นแค่แนวทางบางเทื่องวดนี้เข้าบางเทื่อคันมันเข้าก็ดีคันมันบ่เข้าบางเทื่อก็สิหยุดออกคลิปเพราะมันเข้าพรรษา
ครับ
ค่ะ
หรือก็อีกจั่งหนึ่งก็สิให้ใช้ดุลพินิจเบิ่งก่อนว่าเฮาเป็นตาลงคลิปต่อบ่เข้าพรรษาหรือสิลงคลิปต่อคือมันถูกบ่ถูกเฮาก็มาแสดงความยินดีนำกันคันมันถูกก็มาแสดงความยินดีแต่ว่าคันทาง
อ๋อ ครับ
ค่ะ
สิปล่อยต่องวดไปก็บ่ทันได้ปล่อย
ครับ
แม่นบ่ถือว่ามันคือมันบ่ถูกเฮาก็มาแสดงความยินดีเสียใจด้วยค่ะเสียใจด้วยครับจั่งซี้ก็ได้
ครับ ครับ
คือให้กำลังใจกันเด้
ค่ะ
แมนครับ
แม่นบ่
ค่ะ
อ่าก็อย่าไปเชื่อครูบาอาจารย์คักหลายอย่าไปเชื่อปู่คักหลายมันเป็นแค่หมึกและปลายปากกาอ่าปู่เคยบอกมันคนหมุนอยู่บางกอดคนหมุนอยู่บางกอกคนบอกอยู่กลางป่า
แมนครับ ครับ
อ่าเป็นแค่หมึกและปลายปากกากับกระดาษสีขาวเฮาเขียนไว้ก็เป็นรูปสมมุติ
ครับ
สมมุติเอาอ่าเฮาก็อย่าไปยึดมั่นถือมั่นมัน
ครับ
โอ้ดึกเพิ่นว่าคักๆก็น่าเพิ่นเน้นคักโอ้ยดึกตกซักต่อเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้
ครับ <laughs>
<laughs> ยังสิเป็นทุกข์ตื่มแต่ว่าก็สิบ่ให้เป็นทุกข์ดอกวันนี้ เอฟ ซี มินพวกแม่ออกเขาเด้อเอาไปใส่ดุลพินิจเบิ่ง
ครับ
แต่ละคนเอาไปเป็นแนวทางเบิ่งเด้อ
ครับผม
เออเอาก็บ่มีหยังหลายเด้อบาดน่ะ
ครับครับ
เอาท้ายนี้ก็ เอฟ ซี ทั้งช่องบุญ
นำโชค
พาบุญนำโชคอ่าคว้างพารวย
ครับกับคองผ้ารวยครับ
อ่าคว้างพารวยก็ขอให้พากันมีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกสิ่งทุกอย่างกินใหญ่บกจกจะให้ลงกินใหญ่บกเกินหาดใหญ่ขาดเกินว่างสัพพะการังให้มันเต็มคือเขาปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนาปรารถนาสิ่งใดก็ให้ประสบความสำเร็จกิจการงานสิ่งใดก็ให้ประสบความสำเร็จลุล่วงไปได้ดีขอให้พากันสุขีสุขังสตางค์มีใช้กันเยอะๆร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์ลอตเตอรี่วันที่สิบหกกรกฎาคมหกห้าอาสาธุเจริญพร
สา
สาธ
เด้อ
ธุครับพระอา
ุ
อ่าเจริญศีลเจริญธรรมกัน
จารย์